สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำกล้วยบวชชีนะคะ ใช้กล้วยหอมแทนกล้วยน้ำว้านะคะ ค่ะ ตอนนี้ต้มน้ำขึ้นแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลูกค่อนข้างยาวนะ ก็หม้อต้องใหญ่พอสมควร <laughs> ให้เขาแบบใส่ได้พอดีเนาะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ วันนี้เราจะทำแค่สองลูกค่ะ ใส่เกลือลงไป โอเค ต้มสักประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราต้มมาได้ 10 นาทีนะคะ เราคิดว่าจะเอา 10 นาทีก็พอนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะย้ายกล้วยของเราค่ะ ใส่ไปในน้ำเย็นค่ะ นี่ค่ะ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะย้ายออกไปก่อน อันนี้คือน้ำกะทิของเรานะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ เปิดไฟอ่อนไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แช่น้ำเย็นเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะเอาลงมาปอกนะคะ หั่นมาหั่นนั่นแหละ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น นี่ค่ะ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะหั่นครึ่ง หั่นครึ่ง นี่ค่ะ หั่นครึ่งเอาไว้อย่างนี้ก่อน ตอนนี้เราก็ตั้งหม้อขึ้นนะคะ หม้อไอ้น้ำกะทิเราอะ เขาก็จะเริ่มเดือดนะคะ อันนี้จะหาแบบว่าเหิมๆ หามๆ หน่อยก็ได้ค่ะ กล้วยของเราอะ ถ้าชิ้นเล็กก็ไม่หั่นก็ได้เนาะ โอเค ก็จะออกนิ่มๆ นิดนึง มันกล้วยที่แบบเขาแช่เย็นมาเนาะ มันไม่เหมือนกล้วยสดๆ เลยอะ จากสวนเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ โอเค เราไม่มีกล้วยน้ำว้า เราก็ใช้กล้วยนี่แหละ กล้วยหอมแทนนะทุกคนนะ ก็อร่อยเหมือนกันนะ โอเค นี่ โอเค เราก็จะเอาใส่หม้อลงไปเลยนะ ตอนนี้นะ โอเคค่ะ ใส่หม้อเลยค่ะ เปิดไฟให้นะ เขาจะค่อนข้างหวานนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลก็จะใส่แค่ไม่เยอะนะ ตอนนี้เกลือลงไปก่อน อันนี้เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลก็จะใส่ลงไปแค่หนึ่งช้อนก็พอนะคะ โอเคเดี๋ยวจะคนนะทีนี้คนนิดนึง นี่ ค่ะพอเขาเดือดนะ ก็คือ ไม่ต้องเดือดนานเพราะว่ามันก็แบบ มันนิ่มแล้วเนาะกล้วยมันสุกแล้ว เราชิมดู อร่อย น้ำเกลือพอแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาเดือดนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ต้มมาประมาณ 5-10 นาทีค่ะ รู้สึกว่าเขาจะนิ่มๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะจัดเสิร์ฟเลยนะคะ ก็จะมาชิมรสชาตินะคะ ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้านะเขาก็จะแบบแข็งแข็งกว่าเนาะ อันนี้กล้วยหอมแล้วก็เป็นกล้วยหอมที่แบบ เขาลงเรือมานาน มันไม่เหมือนกล้วยที่แบบสดๆจากสวนเนาะ โอเค น่าอร่อยเราจะมาชิมนะคะทุกคน น้ำใส่ก่อน โอเค นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะชิมนะคะทุกคน จะชิมดู ตักมาชิมนิดนึง เพราะว่า มันร้อนร้อนอยู่นะ หอมอร่อยมากเลย เนื้อนุ่มๆค่ะทุกคน กล้วยบวชชีกล้วยหอมขอบคุณนะคะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ